ทานรักษาศีลเป็นต้น ก็จะติดสอยห้อยตามเราไปยังปรโลกเบื้องหน้า อันสมบัติในมนุษย์สุดเที่ยงแท้ ก็มีแต่บุญทานการกุศล ทานประเสริฐเลิศเด่นเป็นมงคล ให้มีผลงอกงามตามเราไป เราเกิดมาแล้วในชาตินี้ อย่างน้อยที่สุดก็เกิดมาเพื่อใช้กรรมใช้เวร หรือว่าเพื่อมาสร้างบารมีเท่านั้น ถ้าใครนอกเหนือกว่านี้จะเป็นคนบาป หรือว่านอกเหนือจาก พระพุทธศาสนาแล้วไสก็เป็นเรื่องหนึ่ง เหตุดังนั้นหลวงปู่เพ่งดูเหตุ ตามในเทศบอกแจ้งแถลงไข ให้ญาติโยมรวยล้นและพ้นภัย บางคนก็จะหาว่าหลวงปู่นี้ไปปลุกเสกเพื่อญาติโยมรวยล้นไม่ใช่เช่นนั้น ต้องอาศัยผลบุญผลทานผลศีลสมาธิปัญญาของตนเอง ส่งผลให้ภพหน้าสถาพร อันภพภูมิเบื้องหน้านั้นเราไม่รู้ว่าจะไปหนตะพใด ต้องอาศัยผลบุญผลกุศลของเราตั้งแต่ชาติปัจจุบันนี้ ให้ทุกท่านสร้างบุญเป็นทุนอ้าง ถ้าเราไม่สร้างบุญเป็นทุนอ้าง เผื่อว่าเราตกทุกข์ได้ยากจ่ายมบาลถามถึงแล้วนะ มันจะยุ่งตรงนี้ให้เรามีบุญเป็นกุศล อย่าเว้นห่างผู้รู้หลวงปู่สอน ท่านจงพึ่งผลทานผ่านคำกลอน คำอวยพรหลวงปู่ให้รับไว้เถินท่านทั้งหลาย มาเห็นแล้ววัดพระทองน้ำพุนซึ่งเป็นวัดยากจน แต่ทำไมเป็นอยู่ได้ก็เพราะสถานาบุญเข้ามา เจือจุนไม่ได้ขาดแต่ไม่ถึงกับร่ำรวย แต่ก็จะจนเหมือนเดิม ก็เพราะชาวบ้านแถวนี้ เป็นบ้านที่ยากจน อีกประการหนึ่งเป็นหมู่บ้าน ส่วนมากแล้วไม่ค่อยเลื่อมใสในพุทธศาสนา แต่มีอยู่หรอก เขาใส่บาตรให้พระสงฆ์พระเจ้าเฉพาะข้าวบาตรข้าวเหนียวเท่านั้น ส่วนอาหารการฉันนั้น ก็ต้องอาศัยสถานะบุญจากแดนอื่นก็ขอเข้าใจ วันนี้จะได้พูดเรื่องให้เข้าหัวข้อซะก่อน อันนี้เพื่อจะเริญสถานะบุญเท่านั้น ต่อจากนี้ไปจะไม่ใช่คำกลอนเป็นคำพูด คำกลอนก็แต่งแล้วคำพูดก็แต่งแล้ว สุนทรภู่ก็แล้วอะไรก็แล้ว ฉะนั้นก่อนจะมีหัวข้อขึ้นในม้วนนี้ ก็จะเอ่ยขึ้นซะก่อน ญาณหยั่งรู้เกิดมาเองก็หาไม่ จะเกิดได้ต้องตรัสรู้เป็นอรหันต์ จึงจะรู้ตามแนวทางพระจอมธรรม รู้นรกรู้สวรรค์รู้ด้วยญาณ จากหลวงปู่สาวกตามเคย เป็นปัญหาข้อลี้ลับ ตั้งแต่ สมัยประเทศไทย จะไม่เอาครั้งพุทธกาล เป็นปัญหาข้อลี้ลับ ซึ่งบุคคลทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าฝ่ายภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาทั่วแคว้นแดนไทย ทั้งหมอทรงตัวสกาดด้วย ด็อกเตอร์หมอทรงตัวสกาดด้วย เขายังไม่รู้กฎแห่งอจินไตย จะเป็นเช่นไร ฉะนั้นวันนี้จะมีข้อคำถามมาถึง ก็ขอให้คณะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่จงจำไว้ จะมีประโยชน์กับตัวเองภายเบื้องหน้า มีปัญหามาถึงหลวงปู่ว่า ข้อที่หนึ่ง ขอถามหลวงปู่ด้วย อันปุถุชน คงไม่รู้ภพภูมิของนรกสวรรค์ หลวงปู่บอกว่า เป็นกฎแห่งอจินไตย มีแต่ผู้มีญาณทิพย์เท่านั้น ที่จะรู้ได้ คือเป็นพระอรหันต์แล้วจึงจะรู้ได้ ขอให้หลวงปู่บอกเรื่องนรกสวรรค์ว่า เขาเป็นเมืองใช่ไหมครับ นี่เป็นคำถามข้อที่หนึ่งนะเดี๋ยวจะบอกคำถามต่ออีกขุมนรกทุกขุมอยู่ใต้พื้นดิน ใช่หรือไม่ครับกับผมได้ยินพระอาจารย์บางองค์ เขาว่าเช่นนั้น ข้อที่สามปัญหานะ เมืองสวรรค์อยู่บนแผ่นฟ้า ใช่ไหมครับ สวรรค์แต่ละชั้นก็อยู่สูงห่างกันขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมครับและเป็นนคร เป็นเมืองเหมือนเมืองมนุษย์ใช่ไหมครับ ปัญหาข้อที่สี่มีอยู่ว่า ดาวแต่ละดวง ที่เรามองเห็นมากๆตอนกลางคืนนั้นคือเมืองสวรรค์ใช่ไหมครับ ข้อที่ห้า ดาวอยู่สูงขนาดนั้น เมื่อเราเป็นคนอยู่นั้น ยังไปไม่ได้ครับเมื่อตายแล้วจะไปได้ยังไงครับ เพราะคนตายมันเดินไม่ได้ ปัญหานี้มาถึงหลวงปู่ หลวงปู่ต้องตอบได้นะ ขอให้ปัญหานั้นมาถึงหลวงปู่เถอะ นอกจากจะเป็นวิสัยของสัพพัญญู ก่อนอื่นหลวงปู่จะอธิบายเหมือนเดิม คำว่าอจินไตยนั้นมีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งพุทธวิสัย อจินไตยแปลว่าสุดวิสัยของปุถุชนจะอย่างรู้ได้ มีแต่พระพุทธเจ้าหรืออริยสาวกของพระองค์บางองค์ หรือทุกองค์เท่านั้น ท่านจึงจะอย่างรู้ได้ ข้อที่หนึ่งพุทธวิสัย เป็นวิสัยของสัพพัญญู ข้อที่สองญาณวิสัย เป็นวิสัยของสาวกบารมีญาณผู้เป็นพระอรหันตผล จึงจะยังรู้ได้เรื่องกฎดินฟ้าอากาศ แต่ไม่ถึงกับเป็นโลกวิถูก็ขอเข้าใจ ข้อที่สาม เรียกว่าเป็นโลกวิสัย การเป็นไปของโลกของจักรวาล ข้อที่สี่กรรมวิสัยคือกรรมวิบากเช่นสัตว์เกิดมาหูหนวกตาบอดจีปะทะ เขาทำบุญอะไรไว้กี่ปาทะ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นอจินไตย อันปุถุชนนั้น คำว่าปุถุชนท่านทั้งหลาย ไม่ใช่มีเฉพาะญาติโยมก็ขอให้เข้าใจด้วย มี ไต่ระดับไปถึงตั้งแต่ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาคำว่าปุถุชนนั้น โลกุตตรภูมิเป็นอรหันตผลนั้น มีเป็นบางองค์ คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ถึงพระอรหันตผลแล้ว จึงจะไม่อยู่ในข่ายของปุถุชน อันนี้ขอให้เข้าใจ พระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สี่หัวข้อสี่อย่างนี้เธอทั้งหลายไม่ควรคิด ถ้าผู้ใดคิดผู้นั้นจะเป็นบ้า หรือมีความยุ่งยากลำบากใจเป็นแน่แท้ นี่เป็นพุทธพจน์ของพระบรมศาสดา ก็ขอให้เข้าใจ เพื่อไม่เสียเวลา ก็จะขอตอบปัญหาทีละข้อทีละข้อไป จึงจะทวนอีกครั้งหนึ่ง ขอถามหลวงปู่ด้วย อันปุถุชนคงไม่รู้ภพภูมิ ของนรกสวรรค์ หลวงปู่บอกว่า กฎแห่งอจินไตยมีแต่ผู้มีญาณทิพย์ เท่านั้นที่จะรู้ได้ คือเป็นพระอรหันตผลซะก่อน จึงจะรู้ได้ ขอให้หลวงปู่บอกเรื่องนรกสวรรค์ด้วย ว่าเขาเป็นเมืองใช่หรือไม่ อันนี้ถ้าจะตอบแล้ว ก็เป็นกฎแห่งอจินไตยเป็นนิสัยของสัพพัญญูเหมือนเดิม แต่หลวงปู่พอจับเขาเงื่อนได้ ว่าเป็นเช่นไรมีพระบางองค์ว่า เมืองนรกเมืองสวรรค์นั้น เมืองนรกอยู่ใต้บาดาลเมืองสวรรค์อยู่สูงๆขึ้นไปบนแผ่นฟ้า จะอธิบายซะก่อน คำว่าแผ่นฟ้าจริงไม่มี ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านั้น เป็นสีครามนั้นหมายถึงว่าเป็นความเวิ้งว้างของอากาศแห่งจักรวาลแห่งพิภพแต่ละจักรวาลเท่านั้น แผ่นฟ้าจริงไม่มี โลกที่เราอยู่อาศัยนี้ เขาก็ลอยเคว้งคว้างอยู่ในห้วงอวกาศเหมือนเดิม เขาไม่ได้เป็นปึกเป็นแผ่น ฝังเสาเข็มแต่ประการใด โลกที่เราอาศัยอยู่นี้โลกมนุษย์นะ อันนี้จะพูดให้สกรเพื่อจะให้เข้า กับหัวข้อต่อไปอีกข้อที่สองขุมนรก ทุกขุมอยู่ใต้แผ่นดินใช่หรือไม่ครับ ก็ผมได้ยินพระอาจารย์บางองค์เขาว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นอีกในเรื่องของไอ้นรก ทีนี้จะมาเข้าเรื่องที่สาม เมืองสวรรค์อยู่บนแผ่นฟ้าใช่ไหมครับ สวรรค์แต่ละชั้นก็อยู่สูงห่างกันขึ้นไปเรื่อย ใช่ไหมครับและเป็นนครเหมือนเมืองมนุษย์ใช่ไหมครับจะควบกันในข้อปัญหาข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ทีนี้จะกล่าวย้อนซะก่อน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสสอนเรื่องนรกสวรรค์ ไว้เป็นเช่นไร พระองค์ได้ตรัสสอนไว้ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา อย่างที่หลวงปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาสวดนั้น มีหลายชั้นด้วยกัน ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เริ่มแล้วตั้งแต่ภุมมานังเทวานังสาทังสุตวา อันนี้เป็นภาษาอีสานหรือภาษาสวด จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุ อันนี้ภาษาอีสาน ถ้าจะนับแล้วชั้นจาตุมหาราช เป็นชั้นที่เหนือจากมนุษย์โลก ชั้นตาวติงสา ชั้นยามาชั้นตุสิตา ชั้นนิมารดี แล้วก็ชั้นในสวัตตี ชั้นพระยาพรหมก็นับตั้งแต่ โน้นแหละมหาพรหมบาลิสชา มหาพรหมมหา พรหมบาลปิตา มหาพรหมา เรียกว่าปริตตาภาอัปนาภา อาภัสรา ปริตตาภา อัปมาณสุภา สุภกินหตาเวหาพลาเหล่านี้เป็นต้น อวิหาอาตปาสุทัสสาสุสสีอนิสกาพรหมเหล่านี้เป็นต้น แต่ละชั้นเขาอยากรู้ว่าอยู่ห่างไกลกันขึ้นไปใช่ไหม ทั้ง16ชั้นหรือ22ชั้นก็ตาม วันนี้จะมีคำ จากหลวงปู่โลกอุดรธรรมปาโล มาชี้แจงแถลงบอก อันนี้ไม่ใช่คำนวณ อันนี้ไม่ใช่ว่าคาดคะเน ให้เขารู้ไว้สัก ตั้งแต่ศาสนาพุทธของพระศาสดา เข้ามาสู่ประเทศไทยนั้น หลวงปู่ก็ไม่ว่าหรอก บางอาจารย์บางคนหรือเรื่องหมอสงฆ์ก็ตาม เขาเข้าใจว่า ผู้ปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติก็ตาม เมื่อตายแล้วถ้ามีบุญมีกุศลนั้น จะขึ้นสู่สวงสวรรค์ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราช ถึงชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมารดีชั้นสวัสดี ขึ้นไปถึงชั้นอนิกาภพ เขาว่ามีเลื่อนชั้นขึ้นไปเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย สูงขึ้นไปเรื่อยเหมือนเราอะไรนะ เหมือนตึก22ชั้น ที่เขาอธิบายไว้นั้น จะเป็นรูปรอยเช่นนี้ และอีกประการหนึ่งพวกนรกนั้นก็จะ ลงไปพื้นบาดาลต่ำลงไปเรื่อยตั้งแต่ขุมที่หนึ่งถึงขุมที่8ที่9จะอยู่ใต้บาดาล วันนี้ฟังคำอธิบาย จะเป็นเช่นไร เป็นข้อลี้ลับ ตั้งแต่ศาสนาของพระสมณโคดม ได้เข้ามาสู่ประเทศไทย ก็เหตุแห่งนรกสวรรค์นี่แหละ เป็นเหตุให้เขา ให้พวกหมอส่ง เอาไปทำมาหากิน จนเขาตั้งสำนักของเขา จนเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย จนเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวของเขานั้น จนอยู่ดีมีสุข เป็นพวก18มงกุฎ100มงกุฎ ก็ช่างเขา หลวงปู่ไม่ว่า พวงประชานาราช หรือว่าพุทธบริษัทของพระสมณโคดม จะมีปัญญาทั้งเพียงนั้น จึงไปเชื่อพวกเหลวไหลถึงขนาดนี้ ก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นเมื่อมีคนทำนายนะครับเขาก็ย่อมเสียขวัญเสียใจ ล่อให้หมอทรงหรือสินแสของจีนนั้น ต้มจนซะเปื่อยเละถึงขนาดนั้น ฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลา หลวงปู่จะพูดซะก่อนเรื่องนรกสวรรค์นั้น เมื่อคนตายไปแล้วเมื่อคนตายไปแล้วแต่ ทิฏฐิแห่งวิญญาณนั้นเขาจะไปสู่แห่งหนตำบลใด ย่อมไปสู่ภพภูมิเป็นบาปเป็นบุญของเจ้าของ ที่ได้สร้างสมเอาไว้ ถ้าใครสร้างกุศลผลบุญ จะไปสู่โลกแห่งสุคติโลกแห่งสวรรค์ ถ้าใครสร้างบาปสร้างกรรม จะไปลงสู่อบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกายเป็นต้น หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เป็นต้น จะอธิบายซะก่อนเรื่องนรก ทีนี้เมื่อเขาตายไปแล้วได้สร้างกรรมสร้างเวร ไว้มาก เขาจะดิ่งลงสู่ แดนปรมูธาตุอันสกปรกเลวร้ายที่สุด นะให้จำไว้ แต่เป็นภพภูมิอยู่ในพื้นพิภพ ของโลกนี้เอง ไม่ได้ไปอยู่ใต้บาดาลลงไปเป็นชั้นนะ ให้ฟังช้าๆบางทีปรมูธาตุ อันเป็นทิฏฐิวิญญาณ ของสัตว์ผู้ทำบาปนั้น จะลงไปสู่รวมกันจุดใดจุดหนึ่ง อันเป็นปรมูธาตุที่สกปรกเลวร้ายที่สุด เรียกว่าไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องแต่ประการใด เมื่อลงไปสู่จุดใดจุดหนึ่งนั้น จุดนี้เป็นจุดของแดนที่ว่า คือว่ามิติบางมิติ อาถรรพ์บางอาถรรพ์ เขาไม่รู้หรอกอีกประการหนึ่งหลวงปู่เรียกว่า สารประหลอดอันชั่ว ไม่ใช่สารประหลอดอันมีคุณ ก็ขอให้เข้าใจ ไม่ใช่ศาสตร์วิทยาศาสตร์นะ เมื่อเขาไปรวมตัวกันอยู่เช่นวัด เขาทองนพคุณภูเก้า ใต้วัดเขาทองนพคุณภูเก้าเขาเป็นถ้ำจีปาถะ สสารพลังงานเหล่านั้น ถ้าเผื่อว่าใครตายอยู่แถวๆนี้ เขาจะดูดเอากัน สสารอันชั่วจะดูดเอาความชั่วของคนนั้น เข้ามารวมกันอยู่ตรงนี้ จิตวิญญาณของคนชั่วจะไหลไปหาทางชั่ว นี่เป็นกฎแห่งปรมาณูธาตุ ถ้าชั่วน้อย ก็จะขึ้นมาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าชั่วมาก ก็จะถูกสารประหลอด อยู่ในโลกนี้ดึงดูดเอา นี่เป็นกฎของธรรมชาติเขายังไม่รู้ วันนี้หลวงพ่อจะมาชี้แจงแสดงบอกให้รู้สัก สิ่งเหล่านี้บางทีนะ บางที มันก็พูดยาก บางทีเมื่อเขาเหล่านั้นตายไปแล้วไปลงอยู่แม่น้ำลำคลองแห่งหนตำบลใดก็ตาม ไปสิงสถิตอาศัยอยู่ตาม ต้นไม้ภูเขาเหล่ากา อันนี้สมมติให้เป็นวิญญาณชั่วช้าสามารถ ไม่สามารถที่จะพาตนนั้นไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์ได้ ทิฏฐิวิญญาณของพวกเหล่านี้ จึงถูกกำหนดขึ้นด้วยพลังแห่ง ปรมาณูธาตุอันบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ จึงเข้าข่ายอยู่ที่ขุมนรกทั้ง8 9 ขุม แต่บางดวงวิญญาณนั้นเมื่อไปสิงสถิตอยู่ใต้ผืนบาดาล อาจจะมีคุณมีโทษก็ได้ จึงถามหลวงพ่อภายหลัง ฉะนั้นผู้ที่ตายไปแล้วท่านทั้งหลาย เมื่อเราเกิดมาเป็นคนดี คนนั้นไม่เคยสร้างกุศลผลบุญแต่ก็สร้างอยู่ สร้างในฐานะที่ตนนั้นมีชื่อมีเสียง สร้างในฐานะตนเองนั้นเป็นผู้นำเพื่ออยากให้เขา ยกยอสรรเสริญว่าตนเองเป็นผู้มีหน้ามีตา อันนี้ไม่เข้าข่าย ในทางพุทธศาสนาเป็นแน่แท้ หลวงพ่อจะบอกให้นะ ด้วยความเมตตาปราณีอันนี้พวกพูดเรื่องนรกคอยย่อยฟังซะก่อน ทีนี้จะพูดเรื่องสวรรค์ พูดเรื่องสวรรค์เขาว่าคนตายแล้ว ถ้ามีบุญมากจะได้ไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์ มีวิมานทิพย์วิมานทอง จีปาถะ คอยรองรับจะเป็นเช่นไร ที่นี้จะไปอยู่จักรวาลอื่นหรือเป็นบนแผ่นฟ้าขึ้นไปเป็นชั้นนั้น หลวงปู่ว่าอันนั้นเป็นการคาดคะเน คำว่าโลกแห่งความเป็นทิพย์ ของผู้ที่สร้างกุศลผลบุญไว้ ตั้งแต่อยู่เมืองมนุษย์นั้นไม่ใช่ของธรรมดา อันนี้ไม่ใช่ว่าได้เป็นพระอรหันต์นะ กำลังจะสร้างบารมีขึ้นไปซะก่อน ทีนี้เมื่อผู้ที่มีบุญหนักสักใหญ่ กำลังสร้างสมบารมีธรรมนั้น เมื่อท่านตายไปแล้ว ทิฏฐิวิญญาณของท่านเหล่านั้น ย่อมไปเกิดอยู่ที่ภพภูมิบริสุทธิ์ มีปรมูธาตุอันเป็นทิพย์ มีอากาศอันเป็นทิพย์มีอาหารอันเป็นทิพย์ มีวิมานทองอันเป็นทิพย์ ของทิพย์เหล่านั้นก็เกิดจากผลานิสงส์หรือบุญกุศลของท่านเหล่านั้นสร้างสมมาแล้ว ไม่ใช่ว่าดาวทุกดวงนั้นเป็นเมืองสวรรค์ ดาวทุกดวงนั้นเป็นบริวารของดวงพระอาทิตย์เป็นบริวารของจักรวาล ไม่อยู่ในข่ายว่าเป็นโลกใดโลกหนึ่งของเมืองสวรรค์ อันนี้ขอให้เข้าใจนะ ส่วนวิมานทิพย์วิมานแก้ว ของนางเทวดาหรือของเทพบุตรหรือของพระพรหม แต่ละพระองค์นั้นอยู่แทรกตามห้วงอวกาศ อันหาที่สิ้นสุดไม่ได้ แต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เป็นโลกทิพย์อันวิเศษ ของผู้ที่มีผลานิสงส์ เคยสร้างบุญกุศลที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ท่านเหล่านั้นยังเป็นคนอยู่เป็นมนุษย์อยู่นะ ก็ขอให้เข้าใจ แต่ยุคปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลาย เขาอธิบายเรื่องนรกสวรรค์นั้นเป็นภพภูมิ เป็นชั้นๆขึ้นไป ที่ปะทะที่เขาจะอธิบาย ผล เพียงเม็ดเดียวบางองค์ก็ไม่อยู่ ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ยังมาอยู่นะ เขาอยู่เพื่ออะไร แล้วทำอีก อย่างหนึ่งก็กุบเลือดเขาเป็นเช่นนั้น ถ้าได้ยินเสียงของพ่อลูกดอนเรื่องใส ชาติข้างหน้าถ้าไม่กลับนะพวกกินยามายีที่บ้าผ่านะอย่าหวังเลยพบชาติต่อไป มีแต่จะเลว เลวลงเลวลงหาที่ดีไม่ได้เลย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่หูหนวกตาบอดมันก็บุญขนาดแล้วบุญใหญ่ไพศาลแล้ว ทำไมเราหนอจึงทำตัวชั่วช้าสามานถึงอย่างนี้ บางคนผู้มีอำนาจวาสนาโกงกินบ้านกินเมือง ประเทศชาติชิบหายวายป่วงอันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว บางทีประเทศไทยอาจจะไม่เป็นนะประเทศอื่นเขาว่ามีเป็นนะ ขนาดนายกติดคุกก็มีบางประเทศ นั่นแหละ เขาล่อแล้ว โลกธรรมเข้าล่อแล้วเมื่อมียศถาบรรดาศักดิ์ มันก็หลงเอาตัวเอง ทำให้ประชาชนพลเมือง ไม่ใช่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศไหนก็แล้วแต่นะ ชิบหายวายป่วงก็เพราะผู้นำประเทศชาติจะอยู่ดีมีสุข ถ้าไม่มียามาอย่างอีกปราบไม่ได้ทำไมปราบไม่ได้ ก็คือปรมาณูธาตุอันโสโครกเข้าสู่ประเทศไทยขณะนี้ เลยปราบไม่ได้เลย เป็นอย่างไรไม่รู้ก็ขอให้เข้าใจซะ ให้เขารู้ไว้ซะ เรื่องปรมาณูธาตุเรื่องนรกสวรรค์กีปาทะ หลวงปู่อธิบายมาพอจะย่อคือว่าเวลาไม่พอ ท้ายที่สุดนี้คณะสัตยาญาติโยมเดินทางมาแล้ว เมื่อได้ฟังวาทธรรมของหลวงปู่แล้วไซจงนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติ เพื่อว่าเราจะได้คติเตือนใจหรือลูกหลานเหลนหลนของเรา จงเอาม้วนเทปม้วนนี้ไปให้เขาฟังดูเพื่อว่าจะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเขา ก็ขอให้คณะสัตยานาบุญที่เดินทางมาแล้วนะ อยากได้บุญได้กุศลเป็นบารมีไต่เต้าขึ้นไปข้างหน้าอยากจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนาใส่ตัวเราใส่ก็ขอให้จงพยายามขนขวยทางบุญทางกุศล ตลอดไปทุกท่านทุกท่านด้วยเถิด
จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่